สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ ก็ต่อกันเลยนะกับ อี พี สอง ที่ว่าซื้อโคมไดมอนด์นะครับ มา เพื่อที่จะทำอะไรนะครับ ผมตั้งใจว่า <coughs> จะใส่หัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ถามว่าทำไมไม่ซื้อโคมแท้ก็เหมือนกับบอกเอามา modify นะครับ แล้วก็โคม Strada เนี่ย คู่หนึ่งตกประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน ส่วนลดนิดหน่อยประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ กับโคมไดมอนด์นะครับ ที่เราเอามา modify ก็ตกเหมือนที่ผมบอกต้นคลิปที่แล้วนะ ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ save ต้นทุนไปได้ประมาณ สอง สองพัน เกือบ สามพัน เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาโคมไดมอนด์นะครับ <coughs> แล้วก็ ใส่หัวโปรเจคเตอร์ ตัวนี้นะครับ แบบเนี่ยครับ มีพัดลมข้างล่างนะครับ ขนาด สอง นิ้วครึ่งนะครับ มี daylight ในตัวเป็นวงแหวนนะครับ เป็น แอล อี ดี by แอล อี ดี นะครับ ไม่มีหลอดนะครับ หลายๆคนก็ถามว่า อ้าวพี่มันไม่พังเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ บอกตรงๆ ก็เห็นเขาใช้กันมันก็ทนดีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันพังหรือยังไงเนี่ย ก็ ทำเองได้ <laughs> ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่สามนิ้ว ผมเคยถอดเอาสามนิ้วมาใส่นะครับ ปรากฏว่า มันชิดตัวตัวนี้มาก ตัวนี้นะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกระจกตัวเนี้ย ผมมองว่ามันดูไม่สวยนะครับ ผมก็เลยใช้สองนิ้วครึ่ง ดูแล้วมันสวยพอดีนะครับ ผมจะทำให้ดูอันนี้อันเดียวนะ เพราะอีกอันผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่มีฝีมือก็ได้ เห็นเขาใส่กันสามนิ้วได้นะครับ ผมก็ขี้เกียจเลือกเอาแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราดูแล้วว่าราคามันมันเหมาะสมแสงสว่างมันโอเคอะไรยังไง ก็ ก็ซื้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ช่างทำโปรเจคเตอร์หรือไม่มีโปรเจคเตอร์หลายๆตัวมาให้เลือกใส่ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะโคมมันก่อนนะครับ ผมจะเลือกแกะจากด้านล่างนะเพื่อให้การถลอกของโคมเนี่ยมันเห็นน้อยนะครับ ค่อยๆอ้านะครับ โคมเทียบต้องระวังนะ เพราะว่า เนื้อพลาสติกเขาจะ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนโคมแท้นะครับ หลังจากที่เราแกะหน้าโคมออกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นบังแสงของเขานะครับ เราก็ต้อง เนี่ยแกะบังแสงโคมไอหลอดไฟออกนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ <coughs> แกะบังแสงตัวนี้ออก แต่ไม่อยากเปิดหน้าโคม ผมก็มีคลิปนะ ไปหาดูได้นะครับ ทำไว้นานแล้ว ตอนที่ใส่มินิโปรเจคเตอร์ ว าย แปด นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ น็อตเอามาจากตรงไหนนะครับ ใส่ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวถอดตัวล็อกไฟออกด้วย ใส่น็อตกลับที่เดิมครับ แล้วก็ใส่หัวโปรเจคเตอร์นะครับ ลงไปในตัวโคมไฟนะครับอ่านี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งกับรถยนต์ก่อนนะครับ ให้สองข้างเนี่ยครับ ลำแสงมันเสมอกันเท่ากันนะครับ และถึงจะมาปิดโคมอีกทีนะครับอ่าหลังจากที่เรานะครับประกอบไฟนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยิงกาวยังไม่ได้ประสานกันนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะไฟตัวนี้นะครับออก แล้วก็เอาไฟที่เป็นหัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปแทน แล้วก็ทำตามทำการตั้งไฟนะครับ ถ้าตั้งไฟแล้วเส้นคัตออฟมันเสมอกันไม่ซ้ายขวาก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ก็เอากลับบ้านไปประกอบกันนะครับ นี่คือลำแสงนะครับของไฟเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ลำแสงของไฟเดิมนะ เดี๋ยวผมก็จะใส่โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งระดับให้ได้กับแสงตัวเดิมนะครับ ลองข้างเดียวก่อนนะครับ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ ผมยึดน็อตแน่นแน่นเลยนะ แน่นเหมือนกับว่าเราจะไม่ถอดออกแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราตั้งไฟแล้ว องศาของไฟมันจะเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดกันดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ว่า cut off มันบิด เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราต้องตั้ง cut off ให้ตรงก่อนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ หลังจากนะครับ ตั้งความสูงของไฟนะครับ ได้ระดับแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่อีกข้างดูนะครับ เปรียบเทียบกันดูว่าตัว cut off เนี่ยมันเบี้ยวหรือเปล่านะครับ จะได้ปรับแต่งตรงหัวโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า นี้ใส่ทั้งสองข้างแล้วนะครับ เห็นเส้นสีแดงใช่ไหมสกอตเทปสีแดงที่ผมแปะไว้อะเดี๋ยวผมต้องปรับไฟหน้านะครับ ให้เท่ากันก่อนนะครับ เส้น cut off เห็นไหมครับ ข้างขวาจะต่ำกว่านิดนึง ข้างซ้ายจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จัดการปิดโคมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบข้างหนึ่งแล้วนะครับ คือฝั่งฝั่งผู้โดยสาร อีกฝั่งหนึ่งยังเป็นไฟเดิมอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ ว่า cut off ตรงกับไฟเดิมเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ cut off สีน้ำเงินคือไฟเดิม cut off สีดำคือไฟโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่อีกข้างหนึ่งก่อนครับ ประกอบเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับ อ่า หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมไม่วิ่งกลางคืนถ่ายคลิปให้ดูนะ เพราะว่าผมอะตั้งใจว่าอยากจะทำคลิปเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบเนี่ยครับ mini lens projector นะครับ กับโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่า เออ ถ้าคิดว่าความสว่างของ mini lens projector พอเพียงแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าดูก่อนว่าคลิปนี้มีคนดูเยอะไหมนะครับ ถ้าอยากให้ผมนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง mini lens projector กับโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วนี้ลำแสงเป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปอะไรที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ให้เพื่อนได้รับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ